ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในช่วงเทศกาลแห่งความสุขกับการมอบของขวัญให้กับลูกหลานของเราบุคคลที่เรารักที่สุดในชีวิตเลยนะคะเราจะมอบอะไรเราจะเลือกอะไรให้กับลูกหลานของเราดีวันนี้ดิฉันอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะจะพูดเรื่องของขวัญเด็กไปอยู่เชิญคุณหมอมาได้อย่างไรต้องบอกว่าคุณหมอทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับสวัสดีครับ <chuckles>
เอ่อความปลอดภัยของของเล่นเด็กนะคะจริงๆเราไม่ใช่เฉพาะของเล่นหมายถึงสถานที่ในการดูแลเด็กๆด้วยนะคะว่าอะไรปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยอย่างเรื่องของการมอบของขวัญให้เด็กๆลองถามท่านผู้ชมถามนึกดูสิว่าตอนนี้กำลังคิดว่าจะซื้ออะไรให้ลูกซื้ออะไรให้หลานบ้างคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่ฉันเชื่อว่าอันดับที่หนึ่งก็คือของเล่นของเล่นแน่นอนนี่ลูกเด็กผู้ชายต้องเอาปืนเด็กผู้หญิงต้องเป็นตุ๊กตงตุ๊กตาหรืออาจจะเป็นเกมถ้ามีสตังค์หน่อยก็อาจจะโทรศัพท์อะไรตอนนี้ก็ไม่หันไปทางนู้นเนี่ยนะคะแต่ถ้าพูดถึงของเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เป็นกลุ่มประชากรส่วนใหญ่ของเราที่คงจะมีสตุ้งสตางค์ไม่มากนักที่จะไปซื้อขนาดเรื่องเทคโนโลยีอะไรกันได้ทุกบ้านเนี่ยก็คงจะมาเป็นของเล่นประเภทนี้
ของเล่นครับ ครับครับ
ของเล่นประเภทนี้มันอันตรายเหรอคะคุณหมอถึงถึงถึง
ครับต้องต้องต้องเรียนงี้ว่าของเล่นนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์
ค่ะ มีประโยชน์จริงๆแล้วมีประโยชน์
ครับ ครับแล้วก็ จริง ๆ เอ่อ ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินของเด็กอย่างเดียว ใช่ไหมครับของเล่นเนี่ยเราเอาไว้สำหรับกระตุ้นพัฒนาการของเด็ก
อ๋อค่ะ อ่าพัฒนาการค่ะ
นะ เด็กก็ได้เรียนรู้ผ่านการเล่น
ค่ะ
แล้วก็ของเล่นเหล่าเนี้ยนะครับ นั้นนั้นต้องถือว่าของเล่นมีประโยชน์
ค่ะ มีประโยชน์
นะเล่นเพื่อให้เด็กฉลาด แต่ปรากฏว่าเล่นแล้วไม่ได้ดัง ดังใจ คือเล่นแล้วไม่ได้ฉลาดอย่างที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นอะนะครับเล่นแล้วกลับมีผลเสีย
อ้าว
เล่นแล้วกลับทำให้สมองเสียหายเล่นแล้วกลับทำให้บาดเจ็บ
ค่ะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อันนี้ก็ต้องเป็น เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการอยากจะให้เด็กเล่นแล้วมีประโยชน์เนี่ย มันมีอันตรายซ่อนอยู่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกของเล่นเนี่ยจึงจะต้องเลือกด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
เอ่อ นอกจากดูว่าอยากจะให้เขาได้เรียนรู้อะไร อาจจะต้อง
ค่ะ
เอ่อ เรียนรู้เรื่องประเด็นของความปลอดภัยด้วยว่าควรจะเลือกของเล่นแบบใดที่มีความปลอดภัยด้วย
อืม ค่ะ ความปลอดภัยดูจากอะไรบ้างคะถึงเรียกว่า
ครับ
พิจารณาความปลอดภัยเนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามาดูว่า เอ๊ะ ของเล่นมันก่อให้เกิดผลเสียอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่บาดเจ็บแบบรุนแรงกับบาดเจ็บแบบ เอ่อ ไม่รุนแรง แล้วก็ยังมีลักษณะบาดเจ็บแบบซ่อนเร้นเราไม่รู้ตัวอีกด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
บาดเจ็บรุนแรงนี่อย่างเช่นนะครับ
ค่ะ
ของเล่นที่เราเจอมากๆเลยคือของเล่นสำหรับเด็กเล็กนะปรากฏว่าเป็นของเล่นชิ้นเล็กเกินไปเด็กสามารถเอาเข้าปากได้
อะฮะ อ๋อมันเด็กตัวเล็กก็เล่นของเล่นเล็กๆจริงๆแล้วเด็กตัวเล็กต้องเล่นของเล่นใหญ่ๆ
ใช่ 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 ผมยกตัวอย่างนะอ่าชิ้น
อาค่ะค่ะ
ชิ้นนี้เป็นต้น โอ้โฮบางทีเราเห็นสวยงามมากเลยนะครับโอ้
ค่ะ ค่ะก็เขียนว่าสามปีด้วยนะสามขวบ
อาใช่มีเป็นตู้ใส่ของลงไปกดปุ๊บๆ
ค่ะค่ะ
ไหลลงมาตรงนี้เด็กหยิบจับได้
ค่ะค่ะ
นะครับ แต่ว่าเขาเขียนไว้แล้วว่าต้อง สามขวบขึ้นไปนะ
สามขวบขึ้น
คุณพ่อคุณแม่ไปซื้อเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ ไม่ดูเลย หรือบางทีก็เห็นอยู่แต่ว่า ไม่เป็นไรนะลูกเราเล่นได้แล้วสวยดีฮะ
ลูกโตแล้วอา ๆเดี๋ยวเราดูอยู่
นะลูกก็กดกดได้ด้วยก็ปรากฏว่าชิ้นเนี้ยเด็กก็เอาเข้าปาก
อือๆ ติดคอ
นะใช่ชิ้นขนาดนี้ก็พอดีสำลักเข้าหลอดลมอุดตันทางเดินหายใจเอาออกไม่เป็นอีกอ่ะอันนี้ก็เสียชีวิตภายในสี่นาทีเอง
อ๋อ อ๋อ สี่ นาทีเท่านั้นเองอุ๊ยตายแล้วน่ากลัวมากเลยอะ
สี่นาทีเท่านั้นเองครับอันนี้ก็อันตรายครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งยังมีของเล่นอีกมากมาย
ครับ
หลาย ๆ คนกำลังจะซื้อเลยชะงักเลยนะคะ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้สำคัญนะคะ อย่ามองข้าม เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่าง
สินค้าของเรา ให้มากขึ้น
ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ฮัชฮัชฮัช
มิสุมารุให้
ไปกันดีกว่า
มิสุมารุให้
เลือกซื้อบ้านเลือกจากอะไร เลือกทิศทางของบ้าน เลือกบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือดีที่สุด เพราะรับแสงแดดน้อยสุด ผนังภายในต้องไม่ขวางทางลม มันเปิดช่องลมด้านทิศใต้ เชิญลมเข้ามาชิล ตัวบ้านก็เย็นสบาย ห้องน้ำและบันไดวางไว้ในทิศตะวันตก เพื่อกำบังแสงแดดในยามบ่าย เท่านี้เลือกทิศบ้านดีก็มีชัย บ้านอนุรักษ์พลังงานอาจจะมีราคาสูงกว่า แต่ระยะยาวคุ้มค่ากว่าแน่นอน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำหน่ายเข็มละ สามร้อย บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สาม
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ ด้วยรัฐบาลมีนโยบายจัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนเนื่องในเดือนธันวามหามงคลเพื่อคืนความสุขและมอบเป็นของขวัญปีใหม่ กระทรวงพาณิชย์จึงร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่กับงานเทใจคืนสุขสู่ประชาชนในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ธันวาคม เจ็ด วันเต็มที่คุณจะได้เลือกซื้อสินค้าคุณภาพราคาถูกกับส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกและร้านสะดวกซื้อกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย สาขาทั่วประเทศค่ะ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อยังอยู่กับคุณหมออดิศักดิ์จากโรงพยาบาลรามานะคะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าเด็กยิ่งเล็กของเล่นอย่าเล็ก
ครับ ครับใช่
เพราะมันอาจจะติดคอได้
ครับ
ค่ะ
โดยหลักการก็คือถ้าน้อยกว่าสามขวบปกติมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะกำหนดเลยนะว่าของเล่นจะต้องไม่มีขนาดชิ้นที่เล็กกว่าประมาณสัก
ค่ะ
สามจุดสอง เซนคูณ ห้าจุดเจ็ด เซนนะคือไม่
ต้องใหญ่เกินกว่านั้น
ต้องใหญ่เกินกว่านั้นก็จะเป็นของที่ไม่สามารถที่จะสำลักเข้าหลอดลมได้
อ๋อใหญ่เกินกว่านั้น ค่ะค่ะ
ถ้ามีของชิ้นเล็กกว่านั้นนะฮะเอ่อจะต้องมีเอ่อคำเตือนว่าไม่เอ่อไม่ใช้สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสามปีหรือว่าเป็นชิ้นใหญ่แต่เข้าไปทดสอบด้วยแรงกระทำที่เท่ากับเด็กขว้างของธรรมดาเนี่ยแหละตกแล้วแตกกลายเป็นของชิ้นเล็กนะก็ต้องมีใช่ต้องมีการกำหนดอายุจำกัดอายุไว้เช่นกันฮะ
อ่า อ่า อ๋อก็ไม่ได้อ๋อเออเออนะต้องคิด ค่ะเคยได้ยินว่าของเล่นจีนขออนุญาตระบุ <laughs> ว่า
<laughs>
อันตรายมีสีเป็นสารตะกั่วอะไรจริงหรือเปล่าคุณหมอ
ครับจริงๆแล้วของเล่นในบ้านเรานะฮะในตลาดเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นของเล่นจากประเทศจีน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะอ๋อ
นะครับ เราเคยสำรวจ โดยสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้สำรวจดูพบว่าร้อยละสิบแปดของของเล่นในตลาด
ค่ะ
ในราคาที่ต่ำกว่าสองร้อยบาทเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นอันนี้เมื่อหลายปีก่อนนะ
อืมค่ะค่ะ
เจ็ดแปด ปีก่อนนะแล้วก็ ของเล่นเกือบทั้งหมดก็เป็นของประเทศจีน
อา
นั่นหมายว่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเขายังยังดีอยู่นะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นั่นเองที่ที่ที่อันตรายนะก็มีอันตรายหลายแบบเลยทั้งแบบที่รุนแรงถึงแก่ชีวิตเช่นของเล่นชิ้นเล็กและไม่กำกับอายุเป็นต้นนะฮะ
อาๆ อาติดคอค่ะค่ะค่ะ
และยังมีของเล่นที่เออไม่รุนแรงเช่นมีความแหลมคมทิ่มแทงได้อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
หรือว่าซ่อนเร้นเช่น มีสีอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้นะสีนี่เขากำหนดเลยว่าต้องไม่มีสารโลหะหนักนะเกินกว่าค่ามาตรฐานตัวที่เราพบมากที่สุดก็คือสารตะกั่ว
สีอา ค่ะ อา
ในสีที่มาเคลือบบนของเล่น
อ๋อค่ะ
ปกติเนี่ยจะมีค่ากำหนดอยู่ว่าต้องไม่เกิน
ค่ะ
เก้าสิบ เราเรียกว่า เก้าสิบ พี พี เอ็ม หรือ เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะเมื่อเทียบบัญญัติยางกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าในท้องตลาดนี่เกินเยอะเลย ยกตัวอย่างเช่นเอ่ออันนี้ผมขอขอหยิบชิ้นนี้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นของเล่นในยุคสมัยนั้นที่เราตรวจนะมันควรจะเป็นเก้าสิบ
อา ค่ะ สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมคะ?
มันก็ออกมาเป็น สามพันสองร้อยอย่างนี้เป็นต้น
คือพวกพ่อแม่ซื้อไม่รู้หรอกว่ามัน
ครับ ใช
มันมันสีมันเป็นอะไรยังไงนะคะ
่ใช่ครับ ครับ ก็เอ่อมีการกำกับกันเยอะเลยนะแล้วก็ตอนนั้นทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านเอ่อรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมอะไรก็ก็ว่ากันเยอะนะก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะมีการตรวจสอบในตลาดปัจจุ
แล้วเราจะรู้ยังไงอะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะๆคือเอาเอาเอารสเข้าปากแล้วจะได้สารตะกั่วเข้ามาจากสีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
ใช่ ครับ ครับ เอ่อก็สารตะกั่วเหล่านี้ก็ไปสะสมในร่างกายสารตะกั่วเนี่ยเวลาสะสมไปมากๆเนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งเด็กต่ำกว่าหกปีเนี่ยมันจะไปทำลายเซลล์สมองเราพบว่าเด็กที่มีสารตะกั่วในเลือดนะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
สูงกว่าค่าสิบไมโครกรัมต่อเดซิลิตรเนี่ย ไอ คิว ของเขาลดลง
อ๋อโง่เลยเหรอคะ?
ฮะ ใช่ครับฮะแล้วก็ถ้า
อ๋อ
เอ่อเข้าไปมากๆเขาอาจจะได้รับจากส่วนอื่นด้วยนะจากของเล่นส่วนหนึ่งจากสีทาบ้านซึ่งเป็นสีน้ำมัน
ค่ะ อา ๆค่ะ
จากโรงงานที่ปล่อยสารพิษพวกนี้นะครับก็ไปสะสมพวกนี้ก็จะมีผลต่อเม็ดเลือดต่อสมองนะและถ้าเข้าไปในปริมาณสูงก็อาจจะมีอาการอาการเอ่อเร่งด่วนเช่นอาการชักอาการหยุดหายใจพวกนี้ได้
ค่ะๆ อ๋อ อ๋อตายน่ากลัวมาก เพราะของเล่นยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่อยากจะฝากเตือนเอาไว้ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายจะ อยากจะซื้อของไปฝากลูกหลานด้วย วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์หัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กจากโรงพยาบาลรามาธิบดีขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปชมเด็กที่เด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จินนี่มีกิจกรรมดีๆแสนสนุกสุขสร้างสรรค์มาฝากกันค่ะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากเลย เพื่อนๆเองก็ทำได้ แถมยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ งานฝีมือประดิษฐ์สุดเก๋ไก๋น่ารักน่าใช้เหล่านี้ เป็นผลงานจากฝีมือของเพื่อนๆเยาวชนโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งนับเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการ สร้างเครือข่ายเยาวชนไทย ลดใช้ถุงพลาสติก คิดถุงคิดถุง เพื่อรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกในสังคมและชุมชน ริเริ่มขึ้นโดยบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และมูลนิธิโลกสีเขียว สร้างสรรค์เป็นสถานีเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้ และสนุกไปกับการประดิษฐ์ถุงขึ้นใช้เองจากวัสดุต่างๆ เช่น ผ้าและกระดาษ เพื่อนำไปใช้ทดแทนถุงพลาสติก นอกจากนี้ยังมีการนำถุงพลาสติกใช้แล้ว มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของน่าใช้ต่างๆ อีกมากมาย เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับของเหลือใช้ และช่วยปลูกฝังจิตสำนึกการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้กับเยาวชนไทยของเราค่ะ
แล้วก็เอาถุงผ้ามาตกแต่งตามสไตล์ของเราครับ เราก็จะได้มีถุงผ้าที่เก๋แล้วก็เอามาใช้
ถุงพลาสติกที่เราใช้อะส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ครั้งเดียวทิ้งอยู่แล้ว และลวดลายมันนะก็ไม่อาจสวยงามได้เท่ากับถุงผ้า ซึ่งนอกจากว่าจะสวยงามกว่าแล้ว เราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายครั้งด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถุงผ้าใบนี้จินนี่คิดเองทำเองสุดฝีมือเลยนะคะเนี่ย นอกจากเราจะมีของใช้เก๋ๆแค่ใบเดียวในโลกแล้ว เราใช้ถุงผ้าแบบนี้ก็ยังเป็นการช่วยคิดถุงคิดถุง คิดก่อนใช้ถุงพลาสติก ด้วยการไม่ต้องหิ้วถุงพลาสติก ไม่เพิ่มขยะให้กับโลกของเราด้วย ใช้ประโยชน์ได้หลายต่อจริงๆนะคะ น่าภูมิใจมาก ต้องขอขอบคุณกิจกรรม สร้างเครือข่ายเยาวชนไทยลดใช้ถุงพลาสติกค่ะ จินนิพาอรุโนไทย นักเรียนโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ผู้สื่อข่าวเด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ
คิดถูกคิดถูก